แสนแก้ว
เจ้ายาย เจ้ายาย
เจ้ายายฟื้นแล้วเจ้าค่ะเจ้าน้อย
เจ้ายายเป็นยังไงบ้างครับ
นี่แสนแก้วกับพ่อศศิน
หลานขอโทษนะเจ้ายายให้อภัยหลานนะ หลานสัญญานะว่าต่อไปนี้หลานจะไม่ไปเจอศศินอีก
จะสัญญาทำไม หลานรักเขา แล้วทำไมถึงจะไม่เจอกันล่ะนี่ทนทุกข์ทนเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวมาตลอดเลยเหรอเนี่ย
เจ้ายายไม่รังเกียจหลานหรอครับหลานเป็นแบบนี้
ทำไมยายต้องเกลียดไม่ต้องกลัวนะ ยายจะอยู่ข้างแสนแก้วเอง
ขอบคุณครับเจ้ายาย
สลักรักในแสงจันทร์ดูได้แล้วทุกตอนทางแอป oneD